มีวิสัยทัศน์ชัดเจน 2015 แล้วจากนั้นเขาก็วางไปอีก 10 ปี 2025 นะครับ วันนี้ 2014 ปีหน้าก็ 2015 แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ ประชาคมเศรษฐกิจนะครับ AEC นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเขามองอนาคตหมด วันนี้ประเทศไทยเราก็มีความสงบสุขพอสมควร ประชาชนมีความ สุขปลอดภัย ในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ได้เชิญทุกประเทศให้มาเยือนประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูการท่องเที่ยวนี้ หลายประเทศก็ให้ความสนใจ แล้วก็เข้าใจถึงสถานการณ์ดีนะครับ ก็จะปรับแก้ในเรื่องนี้ให้ โดยเฉพาะยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่น ก็บอกว่าจะยกเลิกคำเตือนนักท่องเที่ยวที่มีอยู่ ผมก็ได้เรียนทุกประเทศไปว่า เรามีงบประมาณกองทุนในเรื่องของการประกันชีวิตไว้ให้ด้วยนะครับ ทุกคนก็สบายใจขึ้นนะครับ ในเรื่องการหารือเป็นคณะใหญ่ทั้งหมด 21 คณะนั้น เป็นการที่ผู้นำระดับนายกรัฐมนตรีประธานาธิบดีทั้งสิ้น เป็นการพูดคุยในเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะยิ่งเรื่องความมั่นคงด้านพลังงาน ด้านอาหาร ด้านการสร้างความเชื่อมโยง ระบบสาธารณูปโภค ให้มีการเชื่อมต่อกัน เศรษฐกิจเชื่อมต่อกัน โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของข้อตกลงเขตการค้าเสรี ซึ่งคงต้องมีการดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับ แต่ผมก็ได้ แสดงความกังวลไปว่าเราอาจเสียประโยชน์ไปบ้างประเทศในอาเซียน เพราะเราเป็นประเทศที่เป็นผลิตผลทางการเกษตรที่เป็น มูลค่าในการซื้อขายกันนะครับ อาจจะน้อยกว่าประเทศที่ ใหญ่กว่านะครับ อันนี้ก็ต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนขึ้น ก็ขอยืนยันนะครับ ประเทศเราเป็นประเทศเล็ก แต่เราก็ต้องมีศักดิ์ศรี ดังนั้นข้อตกลงทั้งหมดนะต้องตั้งอยู่กับความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ลดความหวาดระแวง มีผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกันนะครับ และยั่งยืน ทุกครั้งนั้นผมถือว่าผมและคณะที่ไปเยือนต่างประเทศนั้น เรานำเกียรติยศของคนไทยไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจว่าผ่านมาหลายครั้งหลายรัฐบาลแล้ว ก็ไม่เคยทำอะไรได้สำเร็จเลย เพราะว่ามีข้อตกลงทุกอย่างเขาก็อ้างถึงข้อตกลงทุกอันนะครับ ผมก็เรียนว่าเอาละเราไม่พูดถึงเรื่องเก่าแล้วกันนะครับ เราจะมาทำในเรื่องใหม่ แล้วก็ทำให้ก้าวหน้าให้มันเกิดให้ได้ในรัฐบาลปัจจุบันให้ได้นะครับ ก็ขอให้คนไทยได้เข้าใจด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังเคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็นการต่อต้านขัดแย้งอยู่แบบนี้มันเดินไม่ได้ แล้วผมก็ไม่เห็นประโยชน์ในการที่จะ อยู่ในสถานการณ์วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกประเทศเนี่ยพร้อมจะลงทุนกับไทยนะครับ ประโยชน์ได้รับก็คือ ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในวันนี้ในอดีตในวันนี้และในอนาคตนะครับ ไว้วางใจว่า จะร่วมกันอย่างไรสนับสนุนประเทศเล็กประเทศที่มี อะไรรายได้อยู่ในเกณฑ์น้อยเนี่ยอย่างไรนะครับ ก็มีหลายประเทศ เพราะฉะนั้นมันมีทั้งรายได้น้อยมากรายได้น้อยรายได้ปานกลางรายได้สูง เพราะฉะนั้นทำยังไงในประชาคมทุกประชาคมเนี่ยมันจะมีความเท่าเทียม ผมก็ยืนยันในที่ประชุมไปแบบนี้ไปหาทางคิดกันมานะครับ ก็เดี๋ยวคณะทำงานคงไปคุยกันต่อ ผมยืนยันว่ากับทุกประเทศว่า การทุจริตการคอร์รัปชันจะต้องไม่เกิดขึ้นในทุกโครงการ แล้วก็บอกว่า ก็จะดำเนินการลักษณะเป็น ลักษณะ G2G นะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็ต้องรับทราบรับผิดชอบกันนะครับโดยรัฐบาลต่อรัฐบาลต้องเป็นผู้รับทราบนะครับอันนี้ทางรัฐมนตรีของเราก็ได้ไปร่วมการประชุมด้วยทุกครั้งนะครับก็รับทราบแล้วก็บันทึกไว้แล้วเพื่อนำสู่การปฏิบัตินะครับหลังจากเสร็จภารกิจที่ประเทศจีนก็ได้เดินทางต่อไปร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนที่กรุงเนปิดอร์สหภาพเมียนมาอันนี้เป็นการประชุมผู้นำอาเซียนทั้งหมด10ประเทศก่อนนะครับ อันนี้เป็นการประชุมประจำปีถือว่าเป็นการประชุมที่สำคัญมากนะครับแล้วก็มีผู้นำ ต่างๆมาด้วยตัวเองนะครับเข้าร่วมด้วยก็ถือเป็นเวทีที่สำคัญสำหรับภูมิภาคของเราภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะตลอดการประชุมนั้นเราได้รับไมตรีจิตความชื่นชม นะครับในความสวยงามในความเป็น มิตรที่ดี ในความ อะไรเป็นกันเองนะรอยยิ้มต่างๆของคนไทยเขาประทับใจอยู่ตลอดมานะครับเขาก็เสียดายเวลาต่างๆที่มันมีความขัดแย้งในประเทศไทยนะครับยินดีนะครับเขายินดีที่จะให้การสนับสนุนเราโดยเฉพาะยิ่ง ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือในภูมิภาคนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับเราเป็นสมาชิกตั้งแต่เริ่มการประชุมส่วนใหญ่ของทุกการประชุมอาจจะเกิดในประเทศไทยมาแล้วทั้งสิ้น วันนี้ก็อยากจะ ถือโอกาสนี้เรียนให้เขาทราบนะครับเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยหลายครั้งในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องแนวทางทางการเมืองของรัฐบาลปัจจุบัน ผมก็ยังคงยืนยันกับเขานะครับว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะนำพาประเทศกลับสู่ประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและยั่งยืนแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปสำหรับอาเซียนและภูมิภาค ประเด็นหลักๆมีการหารือกันที่เมียนมานะครับประเด็นแรกคือการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีหน้านี้ กำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับของเราก็จะต้อง รีบเร่งสปีดหน่อยนะเพราะว่าช้าไปนิดนึง นะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการด้วยเพราะมันเป็นพันธสัญญาที่มีการร่างไว้มีการพูดคุยกันไว้หลายเรื่องนะครับเพราะเราจะเป็นการรวมกลุ่มของตลาด ที่มีคนมากกว่า600ล้านคน แล้วก็มีการบวกไปกับบวก1บวก3บวก5อะไรอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี มูลค่าการลงทุนการค้าขายมากที่สุดนะครับในโลกนี้ ในการร่วมกันนะครับถ้าเรารวมกันได้ทั้งหมดมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นทั้งคน ทั้งปริมาณสินค้ามูลค่าสินค้าต่างๆเหล่านี้เป็นฐานการผลิตเดียวกันเนี่ยเราจะทำยังไงจะได้มีอำนาจในการต่อรองนะครับของอาเซียนมากขึ้นในเวทีโลกอื่นๆแล้วก็จะทำให้ไทยเข้มแข็งอาเซียนเข้มแข็งนะครับเราจะต้องมีการค้าการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จะต้องเกิดขึ้นให้ได้อย่างรวดเร็ว เราต้องใช้ความได้เปรียบนะครับใช้โอกาสเอาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางให้ได้ นอกจากนั้นผู้นำอาเซียนยังเห็นตรงกันว่าเราจะต้องมีบทบาทที่เข้มแข็งมากขึ้นเพื่อรักษาความเป็นแกนนำในการรักษาสันติภาพในภูมิภาคอาเซียนนะครับแล้วก็ประชาคมโลกด้วย ประเด็นที่2ที่ถือว่าเป็นประเด็นที่เป็นหัวใจก็คือการมองไปในอนาคตนะครับกำหนด vision วิสัยทัศน์นะครับในอีก10 ปีข้างหน้าเพื่อจะกำหนดทิศทางของประชาคมอาเซียนโดยผมและผู้นำอื่นๆก็เห็นตรงกันว่าเราต้องเน้นการพัฒนาที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางอันนี้ก็ตรงกับที่รัฐบาลทำอยู่ในปัจจุบันต้องนึกถึงว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการออกกฎหมายต่างๆนะก็ต้องไปดูตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการยกระดับความเป็นอยู่เพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้ของประชาชน แก้ปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำปัญหาอาชญากรรมทุกรูปแบบนะครับที่อาจจะกระทบความเป็นอยู่ของประชาชน มีการส่งเสริมการค้าเสรีที่เราจะต้อง ระมัดระวังด้วยนะครับการอำนวยความสะดวกทางการค้าให้รวดเร็วขึ้นลดขั้นตอน อุปสรรคทางการค้าในส่วนที่ไม่ใช่ภาษีนะครับควบคู่กับการส่งเสริมการค้าที่เป็นธรรมลดการกีดกันทางการค้า แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการคิดค้นนวัตกรรมสินค้าใหม่ๆนะครับตอนนี้เรากำลังเร่งดำเนินการอยู่เอกชนต้องช่วยกันธุรกิจ SME ขนาดเล็กต้องช่วยกันนะครับรีบเข้ามานะครับและที่สำคัญก็คือการดูแลพี่น้องเกษตรกร ที่เป็นประชาชนส่วนใหญ่ของอาเซียนเนี่ยเราจะต้องมาดูร่วมกันว่า จะทำอย่างไรทุกประเทศมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับผมนั่งคุยกับผู้นำอาเซียนรอบบ้านเราที่เป็นประเทศเกษตรกรรมนะเป็นหลักนะครับ เราจะทำยังไงผมก็ได้ถามเขาเรื่องโน้นเรื่องนี้ต่างๆก็หลายเรื่องก็มีประโยชน์เดี๋ยวผมก็คงจะนำเข้าสู่ที่ประชุมหารือกันต่อไปนะครับเราจะทำยังไงในเรื่องของการส่งเสริมประสิทธิภาพการผลิตการเก็บเกี่ยวการตลาดนะการลดต้นทุนการผลิตการแก้ไขราคาผลผลิตตกต่ำ นะผมก็เรียนไว้ว่าเราต้องรู้ตัวพวกเราอาเซียนด้วยกันว่าเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของโลกนะครับเราต้องรวมกันให้ได้เพราะเราจะได้เป็นผู้ผลิตและส่งออกสินค้าการเกษตรรายใหญ่ที่สุดของโลกเป็นเหมือนกับเป็นแหล่งอาหารของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวยางพาราหรือ ผลิตภัณฑ์ ชนิดอื่นๆนะครับที่นำมาจากพืชเนี่ยผมถือว่าอาเซียนเนี่ยเป็นแหล่งที่สำคัญของโลกเลยนะครับวันหน้าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะอาจจะแห้งแล้งอาจจะเพาะปลูกที่ตรงนี้มาเราต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้นะครับเพื่อจะเป็นคลังอาหารโลกให้ได้นะเราไม่ควรที่จะแข่งขันตัดราคาแย่งตลาดกันนะครับอันนี้ผมได้พูดคุยกับทางมาเลเซียไปแล้วว่าจะต้องหาทางประชุมประเทศที่ผลิตยางได้ก็คงจะมีไทย กับมาเลเซียและประเทศบางประเทศนะครับตอนนี้สองประเทศเนี่ยผลิตมากนะก็ต้องคุยกันว่าทำยังไงเราจะไม่ แข่งขันกันมากนักตัดราคาแย่งตลาดกัน เราต้องคุมราคาเหล่านี้ให้ได้ไม่งั้นก็เป็นปัญหาอยู่อย่างที่พี่น้องเผชิญอยู่ทุกวันเนี่ยผมไม่สบายใจนะครับไม่มีความสุขเลยถ้าตราบใดที่ทุกคนยังไม่มีรายได้ที่พอเพียงนะความพึงพอใจไม่เกิดเราก็จะมีความขัดแย้งอยู่นั่นแหละนะครับผมก็บอกไปว่าปัญหาส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยมันเกิดความขัดแย้งก็เพราะว่าความเหลื่อมล้ำความยากจนนะถ้าเราดูแลคนทุกประเทศในโลกได้ก็ทุกอย่างมันก็คงจะลดลงนะไม่ต้องรบกันมากนักวันนี้ก็มีความขัดแย้งในหลายพื้นที่นะครับ หากทำให้เกษตรกรหรือประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศมีรายได้ที่เพียงพออันนี้เราของเราเนี่ยคงต้องเสริมด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับ ในประเด็นที่3คือการหารือกับสถานการณ์ระหว่างประเทศก็มีเรื่องสำคัญที่ให้ความสนใจกันมากทุกประเทศคือไวรัสอีโบลานะครับการก่อการร้ายสุดโต่งแล้วก็สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงผมก็ได้ยกตัวอย่างประสบการณ์ไทยในเรื่องของการผลักดันการแก้ไขปัญหาโรคซาร์และหวัดนกในอดีตซึ่งมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วทุกครั้งที่มีโรคระบาดเนี่ยมันจะทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงักลงมาตลอดเพราะว่าเกิดความวิตกกังวลไงนะเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นในเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารมีระบบการแจ้งเตือนนะครับถึงอันตรายเราจะป้องกันกันอย่างไรนะครับแล้วก็มีการประสานงานกันที่มีประสิทธิภาพผมก็เลยเสนอที่ประชุมไปว่ารัฐบาลไทยเนี่ยพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขของประเทศอาเซียนกับจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ในเร็ววันนี้นะครับเพื่อกระชับความร่วมมือหลายประเทศก็ยินดีนะครับจะมาร่วมการประชุมนะก็มีการเสนอความเห็นร่วมนะครับเพราะว่าเราต้องเตรียมภูมิภาคของเราไว้ด้วยถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการแพร่ระบาดก็ตามนะครับในเรื่องของการ ต่อต้านหรือป้องกันการก่อการร้ายนั้นเป็นภัยคุกคามร่วมกันของทุกประเทศในโลกนะครับ ก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับในการรับมือภัยพิบัติต่างๆด้วยในส่วนของประเด็นทะเลจีนใต้นั้นเราก็ได้รับความชื่นชมจากที่ประชุมนะครับว่าประสบความสำเร็จในการลดความตึงเครียดเพราะเราทำในฐานะเป็นผู้ประสานงานนะครับจัดทำ DOC แล้วก็ COC คือทำยังไงจะให้ยุติความรุนแรงหรือหยุดอะไรที่มันเป็น ผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าโดยเฉพาะยิ่งในทะเลนะครับก็ทำยังไงประเทศสมาชิกจะยอมรับซึ่งกันและกันก็มีหลายประเทศเห็นด้วยว่าอะไรที่ทำกันได้ก่อนก็ทำไปในเรื่องของสิทธิเรื่องของพื้นที่ต่างๆก็เดี๋ยวไปคุยกันอีกทีก็กำลังเดินหน้าอยู่ในขณะนี้นะครับ ในเรื่องของการกำหนดกรอบกติกานะครับเช่นเดียวกันนะครับกับการประชุมเอเปก ซึ่งได้มีโอกาสหารือทวิภาคีอย่างเป็นทางการกับผู้นำหลายประเทศเพิ่มเติมก็ได้พบหลายประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้ง นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นประธานาธิบดีเกาหลีใต้นายกรัฐมนตรีอินเดียนายกรัฐมนตรีรัสเซีย ท่านเลขาธิการสหประชาชาติในการประชุมครั้งนี้ก็น่ายินดีนะครับทุกท่านก็มีความเข้าใจในสถานการณ์ในประเทศไทยแล้วก็ให้กำลังใจผมก็บอกว่าผมก็เป็นฐานประชาธิปไตยเหมือนกันแล้ววันนี้ผมก็เกษียณแล้วนะแต่ผมเป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เดินหน้าตามรถแบบที่มีอยู่เพื่อต้องการที่จะไปสู่ตรงนั้นนะผมเรียนว่าผมไม่ได้ทำลายผมสร้างให้แข็งแรงขึ้นอะไรขึ้นนะวันนี้ความขัดแย้งก็ยังมีอยู่นะครับเขาก็เข้าใจแต่เขาจะพูดอย่างอื่นคงไม่ได้หรอกนะ ในส่วนของรัสเซียเนี่ยก็สนใจจะร่วมมือกับไทยให้มากขึ้นนะถึงแม้ว่าจะไกลกันเรามีความสัมพันธ์กับรัสเซียมา120 ปีนะครับผมคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าเราต้องร่วมมือให้มากขึ้นให้อีกเป็นอีก120 ปีต่อไปผมก็ดีใจนะก็ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นพลังงานการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนนะครับรวมทั้งก็ สนใจที่จะจัดซื้อสินค้าการเกษตรกับไทยเพิ่มเติมก็เดี๋ยวหารือกันต่อไปนะครับ ในส่วนของญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็สนใจในเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพิ่มมูลค่าการค้าการลงทุน แล้วก็ยกระดับความสามารถในการแข่งขันของไทยทั้งนี้ก็คงต้องไปดูเรื่องกฎกติกาอีกครั้งให้ดีนะครับ สำหรับประเทศอินเดียนั้นเราก็ร่วมมือกันเพราะว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรจำนวนมากพื้นที่ใหญ่ นะครับถ้ารวมกันได้อีกมันก็จะมีมูลค่าการค้าการลงทุนที่มากขึ้นของอาเซียนนะครับเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยก็ตกลงที่ร่วมมือกันในเรื่องของการเพิ่มโอกาสการค้าการลงทุนในหลายๆกิจการนะครับ แล้วก็ตกลงว่าเราจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวร่วมกันนะมีโครงการต่างๆนะครับของราชวงศ์ เราก็จะมีการขยับขยายไปให้มันกว้างขวางขึ้นนะเกี่ยวกับพุทธศาสนาด้วยนะครับหรือศาสนาอื่นๆในทั้งสองประเทศ มีการกระชับความร่วมมือด้านความมั่นคงการป้องกันประเทศการส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างไทยเมียนมาและอินเดีย ผ่านโครงการถนนสามฝ่ายตอนนี้กำลังดำเนินการทั้งหมดนะครับเรื่องถนนสามฝ่ายเนี่ยในแต่ละประเทศเขามีการเชื่อมโยงเราก็ต้องไปเชื่อมโยงให้ได้อันนี้มันต้องไปต่อกับเขตเศรษฐกิจพิเศษของเราที่ผมกำหนดไว้ตามแนวชายแดนไงครับทั้ง5เขตในปีนี้ ใน ประการที่สำคัญผมได้มีโอกาสพบกับท่านเลขาธิการสหประชาชาตินะครับ ก็ได้ขอบคุณท่านที่เข้าใจสถานการณ์ในปัจจุบันผมได้ชี้แจงทุกเรื่องนะครับชี้แจงในเรื่องของสิทธิมนุษยชนชี้แจงเรื่องการใช้กฎอัยการศึก นะแล้วก็ทุกเรื่องที่เป็นปัญหากับประเทศไทย นะผมก็อธิบายแล้วก็ให้ท่านตอบให้ท่านถามใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับก็ท่านก็เข้าใจแต่ท่านก็บอกว่าก็ขอให้ มุ่งสู่การเป็นประชาธิปไตยที่ยั่งยืนนะครับผมก็เรียนท่านว่าเรามีรถแบบอยู่แล้ว รัฐบาลกำลังเดินหน้าปฏิรูปอยู่นะครับเพื่อจะทำให้มันยั่งยืนนะไม่มีความขัดแย้งอีกในอนาคต สหประชาชาติก็ได้ชื่นชมบทบาทสร้างสรรค์ของไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการรักษาสันติภาพ ที่ผ่านมานะครับเรามีทั้งประมาณ20กองกำลังนะครับ 20,000 กว่าคนที่ไปทำงานต่างประเทศมาแล้วเนี่ยผมก็เรียนท่านว่าถ้าเราไปดูประเทศอื่นที่มีความขัดแย้ง ให้เขาสงบลงให้เขามีความสุขขึ้นแล้วทำไมผมจะต้องดูให้คนไทยเนี่ยไม่ได้หรือ นะท่านก็ยิ้มๆนะ ว่าเอ๊ะ มันก็จริงอะนะเพราะว่าประเทศไทยมีความขัดแย้ง เราก็ต้องทำให้สงบให้ได้นะเหมือนที่เราไปทำให้ต่างประเทศแต่ในประเทศเนี่ยเราก็ใช้วิธีการ อีกคนละวิธีนะไม่ได้ใช้อาวุธไม่ได้ใช้กำลังนะครับก็เป็นการใช้กฎหมายนะกระบวนการยุติธรรม เพื่อไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการแก้ไขปัญหาไวรัสอีโบลา ก็เรียนท่านว่าเรามีความพร้อมแล้วก็เตรียมการในขณะนี้